วันนี้มาเริ่มต้นเรื่องราวข่าวสารเรื่องแรกค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทุกท่านก็คงจะได้ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารกันไปเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาต้องบอกว่าหลายท่านก็คงจะตกใจกันเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งหลายท่านก็คงจะติดตามข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องถึงในเรื่องนี้นะคะ ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยจะมีคำตัดสินกันอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งก็วันนี้ก็นำมาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องแรกนะคะ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้มีมติเสียงข้างมาก 5 ต่อ 4 นะคะ ที่ให้นายเศรษฐา ทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ เพราะมีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี ซึ่งก็ส่งผลให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะไปด้วยค่ะ แต่รัฐธรรมนูญมีการปิดช่องว่างนะคะ ไม่ให้เกิดสุญญากาศในการบริหารบ้านเมือง ทำให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ต้องมาทำหน้าที่รักษาการนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีทั้งหมดทำหน้าที่ต่อไปนะคะ แต่เป็นคณะรัฐมนตรีรักษาการค่ะ เพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในรัฐสภานั่นเองนะคะ โดยการประชุมสภาหลังจากนี้ค่ะจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 16 สิงหาคม 2567 สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ จะมีการพิจารณาให้ความเห็นชอบว่าบุคคลไหนจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเนี่ยได้แจ้งไว้กับกรรมการการเลือกตั้งนะคะ โดยเลือกเฉพาะจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 ของจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งหมดที่มีอยู่ในสภาที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร 500 คนนะคะ คือพรรคที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 25 คนขึ้นไปค่ะ โดยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีนะคะ ตั้งแต่ช่วงการเลือกตั้งปี 2566 เนี่ย พรรคเพื่อไทยก็จะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ นายชัยเกษมนิติสิริค่ะ ส่วนพรรคภูมิใจไทยค่ะ ก็คือนายอนุทินชาญวีรกุลค่ะ พรรคพลังประชารัฐเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ เป็นนายพีรพันธ์สรีรัตน์วิภาค ซึ่งการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเนี่ยจะต้องมีสมาชิกรับรองไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่ง ขณะที่มติของสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องทำโดยการลงคะแนนเปิดเผยและมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภานั่นเองค่ะซึ่ง สำหรับบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีรักษาการนี้นะคะก็จะอยู่จนกว่าจะมีการแต่งตั้งรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีใหม่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโดยกำหนดข้อจำกัดการปฏิบัติหน้าที่ไว้คือห้ามอนุมัติงานหรือโครงการที่ผูกพันรัฐบาลชุดต่อไปห้ามแต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการระดับสูงห้ามอนุมัติใช้งบประมาณสำรองจ่ายฉุกเฉินและห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งซึ่งเจตนาของรัฐธรรมนูญปี 2560 ก็กำหนดให้คณะรัฐมนตรีรักษาการเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยรักษาเสถียรภาพทางการเมืองและก็การบริหารประเทศในช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะแม้จะมีอำนาจจำกัดแต่มีบทบาทสำคัญในการที่จะสร้างความต่อเนื่องและความเป็นธรรมในระบบการเมืองไทยนั่นเองค่ะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายท่านพูดถึงกันนะคะก็คือในเรื่องของ ที่มีประเด็นในโลกโซเชียลพูดถึงกันค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็คือนโยบายในเรื่องเงิน 10,000 บาทนะคะ Digital Wallet นั่นเองค่ะว่าจะอยู่ต่อหรือว่าไปพร้อมกับรัฐบาลของอดีตนายกเศรษฐาทวีสินนะคะซึ่ง ต้องบอกว่าโครงการ Digital Wallet นะคะด้านของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่ง สถานะการดำรงตำแหน่งในรักษาการ ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้บอกนะคะว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะสามารถเดินหน้าได้ตามไทม์ไลน์เดิมที่รัฐบาลวางไว้หรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้นะคะจนกว่ากระบวนการทุกอย่างเนี่ยจะมีความชัดเจนนั่นเองฉะนั้นนะคะก็เดี๋ยวรอติดตามเรื่องราวข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อไปนะคะสำหรับพี่น้องก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจกันไปนะคะก็ขอให้ติดตามในเรื่องของข่าวสารนะคะกันต่อไปเพราะว่าเดี๋ยวจะมีในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการ ประชุมนะคะของ ทางด้านของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างๆก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะว่าการประชุมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องแรกที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ